กำลังเบื่ออยู่เหรอ ในเวลาแบบนี้เนี่ย มันน่านอนใช่ไหมล่ะ แต่จะนอนตอนนี้เนี่ยนะ ถ้างั้นมาออกกำลังกายกันดีกว่า มาเริ่มจากขั้นแรกเลย การบริหารร่างกาย ช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการคลายตัว อ้าวท่าต่อไปมาสควอตวัดกำลังขากันหน่อยแล้ว อ้าวขึ้นลงขึ้นลงทำซ้ำๆสควอตแล้วไปไหนต่อ มาท่าพื้นฐานแต่ประถม กระโดดตบ100 ครั้งปฏิบัติ ทำจนชินทำทุกวันจิตแจ่มใสท่าต่อไปวิ่งอยู่กับที่ก็ช่วยได้เหมือนกันนะ ช่วยให้กล้ามเนื้อขาทำงานบ้านยังไงล่ะ เอาวิ่งไป มาเพิ่มระดับความยากกันหน่อยดีกว่า มาซิทอัพกันขึ้นแล้วลง ถ้าเริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะทำมาทั้งหมดนี่เนี่ยพักหน่อยดีกว่า มาดื่มน้ำกันหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  น้ำเปล่าเว้ยไม่ใช่โกโก้เฮ้ย